สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มากินข้าวสวยกับหมูกรอบน้ำจิ้มซีฟู้ด กินหมูกรอบข้าวสวยเอากันเลยครับ โอ้ละครับชิ้นสุดท้ายหมูกิโลกว่านะครับ หมูกิโลกว่า ยิ่งกินยิ่งมัน หมด กิโลกว่านะหมูกรอบกิโลกว่า กินหรอย EP 5ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับกินหรอยใน EP ต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ